โอ้โหพี่มีนอยากได้ photobook เฮ้ยพี่แชมป์มาดิครับ เอาพี่เฟิร์สแอบไลฟ์ก่อนนิดนึง สวัสดีนะครับทุกคน Hello you guys. สวัสดีครับ เอาแล้ว Hello guys. Hello you guys from around the world too. สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็จะมาไลฟ์เบาๆก่อนพรุ่งนี้เพราะว่าเราตื่นเต้นแหละเอาจริงๆ <laughs> ก็คือตื่นเต้น ก็เฮ้ยไหนดูซิเราลองทักไปดูซิว่ามีคนเล่นกับเราเปล่าสวัสดีนะครับทุกคนก็จะมาบอกว่าพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าเปิด pre-order photobook แล้ว ถ้าจัสตินไม่เข้ามาผมสาบานว่าผมจะ spoil ให้หมดเลย อ๋อ คอมเมนต์มันไม่วิ่ง เราลืมเราลืมสไลด์เอง ก็จะมาบอกว่าพรุ่งนี้เก้าโมงเราจะเปิด pre-order photobook เล่มแรกในชีวิตของผมแล้วยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็น photobook เล่มแรกในชีวิตที่เราตั้งใจทำมากๆก็คือ ก็คือตั้งใจ <laughs> ก็คือก็คือก็คือพยายามมากๆจริงเฮ้ยพี่การสวัสดีครับ ก็ สำหรับราคาก็ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมก็จะได้ photocard สี่ใบจากหกแบบนะครับผมแล้วก็มีโปสเตอร์ เอ สอง แล้วก็มีโค้ด live stream ในวันเกิดของผมเอง นะครับก็ตั้งใจทำออกมามากๆตั้งใจทำออกมาจริงๆนะนะ ลองดูเผื่อจะมีคนเข้ามาเล่นกับเรา สวัสดีพี่การครับพี่การนี่คือคนที่ถ่าย รูปให้เรา แบบ เยอะมากเยอะมากๆคือวันนั้นสิบเก้าม้วน ถ่ายเสียไปซะ สิบแปดม้วน เราเล่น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  นะก็ พรุ่งนี้ถ้า ถ้า pre-order กันแล้วก็จะได้รับโค้ดหนึ่งโค้ดนะครับซึ่งโค้ดนี้เนี่ยก็จะได้เอาไป จอยใน live stream ในวันเกิดนะครับซึ่งในวันเกิดเนี่ยใน live stream ตื่นเต้นว่ะ <laughs> ในวันเกิดเนี่ยก็ จะมีอะไร เยอะแยะมากมายที่ที่อาจจะคาดไม่ถึงแน่นอนคาดไม่ถึงแน่นอนจริงๆครับผม แล้วก็ยังมี บอกเลยว่าถ้าถ้าอยากถ้าอยากดูเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูในลิงก์ได้นะครับผมที่ Just Up แล้วก็ใน ใน Twitter ใน ไอ จี ใน Facebook ได้หมดเลยนะครับของ Just Up นะครับก็เข้าไปดูได้นะครับ ตื่นเต้นว่ะไม่ได้ไลฟ์นานมากเลยอ่ะ <laughs> โอ้ย พี่การไม่เข้ามาเล่นด้วยหรอ พี่อัพอาบน้ำกี่มื้ออาบน้ำ สองมื้อ เช้าและเย็น อ่า Hello you guys, international fans also. Greeting, good afternoon, no, good evening, right? นะฮะ <coughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เดี๋ยวผมจะไปที่โรงพิมพ์นะฮะแล้วก็เซ็นสดๆทุกเล่มเฮ้ยพี่พอชสวัสดีครับ <laughs> เฮ้ยพี่การลองดู นะฮะก็จะมีเซ็นก็ก็จะเข้าไปเซ็นที่โรงพิมพ์เองทุกเล่มนะฮะที่ที่พิมพ์ออกมา ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมฝากด้วยจริงๆนะกับ photobook เล่มนี้ เพราะว่าเอาจริงๆถ้าอยากอยากให้ทุกคนได้เห็นแบบเบื้องหลังมากๆเพราะว่าเบื้องหลังมันเดือดมากเดือดเกิน เดือดมากๆทำงานยังไงให้เดือดได้ขนาดนี้นะฮะ <coughs> อ่า Hello you guys กินข้าวแล้วครับผมกินข้าวแล้วครับแต่ว่าไม่มีใครมาเล่นด้วยเลยอ่ะพี่จัดก็ไม่รู้ See ไหนลองความจริงความจริงขอกำลังใจอ่านหนังสือใช่ไหมก็ความจริงก็ตั้งใจอ่านหนังสือผมก็ตั้งใจอ่านหนังสือคือมันทำได้แค่ตั้งใจอ่านหนังสือเพราะว่าแต่เราให้รางวัลตัวเองได้เช่นเราอ่านจบหนึ่งบทแล้วเราก็กินขนมหนึ่งหนึ่งชิ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ช่วยได้อันนี้ช่วยได้จริงๆช่วยให้เราจำได้มากขึ้นด้วยแล้วก็น้ำหอมหรือกลิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยในการจำเวลาหนังสือได้ด้วยนะฮะสวัสดีครับทุกคนโอ้ไม่ได้ไลฟ์นานมากตื่นเต้นอะไลฟ์ไม่เป็นแล้วอะพูดไทยได้ไหมพูดได้นิดหน่อยครับก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ก็เก้าโมงเช้านะฮะเปิด pre-order แล้วอันนี้ฝากด้วยฝากด้วยจริงๆนะครับทุกคน Tomorrow nine A M in the morning I will be starting pre-order for WhatsApp Photo Books นะครับเมื่อไหร่มาเที่ยวเชียงใหม่อีกเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะไปนะครับเก้าสิบนี้เอายังไงโหคุณกรณ์ครับเดี๋ยวผมบอก <laughs> อ้าวสวัสดีพี่โซ่เป็นไงบ้างสบายดีนะครับพี่โซ่จะซื้อไม้ photobook ของอาร์ฟเองตั้งใจทำมาตั้งใจแค่ไหนถามจัสตินดูได้ที่จัสตินไม่อยู่ที่เราเมาก็เยอะเหมือนกันเนี่ย ขอบคุณทุกคนนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้นะเก้าโมงเช้า เดี๋ยวเรามาดูกัน เพราะว่ายังไงพรุ่งนี้ตื่นเช้าอยู่แล้ววันนี้ตื่น ตีห้ามารอ อ้าวพี่จัดโอ้ หายพี่จัด
มันยังไงนะ
เอ้า
มันยังไง
มันยังไงอะพี่จัด
โอ้ยคนมาดู
คือระหว่างพี่จัดไม่อยู่เนี่ย คือผมอะ spoil photobook ไปเกือบหมดแล้วอะครบทั้งเล่มแล้วอะ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริง
เฮ้ย spoil หมดแล้วเหรออย่างนี้เขาจะตื่นเต้นไหมเนี่ย
spoil หมดแล้ว spoil หมดแล้วครับ
เฮ้ย พี่จัดเข้ามาช้าไปนิดนึงเนาะ
ช้าช้าไปช้าไป นี่ผมจะไปแล้วเนี่ย
หรอจะไปแล้วเหรอ
ใช่
อยู่อีกแป๊บนึงอีกคนหนึ่งคงอยากให้อยู่
จริงเหรอ
ไหนใครอยากให้อยู่บ้างกดหนึ่ง
กดหนึ่งเหรอ กดหนึ่ง
ใครอยากให้อยู่บ้างกดหนึ่งใครไม่อยากให้อยู่ <laughs> กด เออ ฮัลโหล ได้ยินทุกคนได้ยินปะได้ยินปะอ่ะได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
โอเค แล้วเป็นไงอ่ะพรุ่งนี้เก้าโมงตื่นเต้นยัง
ตื่นเต้นตื่นเต้นดิ แอบมาไลฟ์ก่อน
แอบมาไลฟ์ก่อนเพราะว่าตื่นเต้นนะ
ไลฟ์ก่อนจะรับ
โอ้ยโซ่ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะรอดู ว่าเป็นยังไงบ้าง น่าจะตื่นเต้นวันนี้วันนี้พี่อัพจะนอนหลับไหม
ได้ น่าไม่หลับ อยู่
<laughs> พรุ่งนี้มีทำงานเช้านะมาเจอกันนะ
ทราบ เจ็ด
เออ เดี๋ยวให้พี่อัพไปพักผ่อน
ต้องเตรียมอะไรบ้างพูดเลยดีกว่า
ต้องเตรียมโอ้ยเสื้อผ้าไม่ต้องเตรียมแล้วเตรียมแค่ตัวกับใจแล้วก็สุขภาพที่ดีแล้วก็ความสุขมาเตรียมความสุขมาก็พอ
โอเค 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 พี่หวานพูดแล้วนะสิบชุดอ่ะจองให้ด้วยนะ
จองสิบชุดเลยเหรอ
เออ
อุ้ย ลูกค้ารายนี้มันไม่ธรรมดานะแต่จองสิบชุดอะต้อง login ซื้อสองทีนะ
ได้
โอเคฝากทุกคนด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับผมยังไงไปก่อนให้น้องไอซ์เข้ามาด้วยสวัสดีครับ
เราไปกัน
ยังไงก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้เช้าเก้าโมงนะครับลองกดเล่นๆดูหรือกดจริงจังก็ได้ หรือกดเล่นๆหรือกดจริงจัง
กดจริงจังกดจริงจัง
เขิน
โอเค
นะก็ ขอฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้เช้าเก้าโมงนะครับเปิดนะฮะ pre-order สำหรับ photobook เล่มแรกในชีวิต WhatsApp ที่ ใครบางคนบอกว่าให้ถ่ายฟิล์ม ก็นั่งลุ้นไปสิ
ใคร ไอการเนี่ยรุ่นไปสิ
ใครอ่ะใครพูดอ่ะถ่ายฟิล์มอ่ะ
ไอการเนี่ย ไอตัวดีเลยไอเปียก
นั่งลุ้นไปสิ ถ่ายไปลุ้นไปเอ้ยกดติดหรือเปล่ากดไม่ติดโฟกัสเข้าหรือเปล่า
ลงไปถ่ายในน้ำแต่ว่าล้างฟิล์มไม่มาออกมาแล้วไม่ติด
แต่เดี๋ยวรอ ลงไปถ่ายในน้ำลงไปถ่ายในน้ำเลย <laughs> ก็ฝากด้วยนะครับ uh, for you guys international fans, uh, tomorrow nine A M in the morning we will start the pre-order for What's Up photo books, my first official photo books. So yeah, nine A M Thailand time. เอ่อ
โอ้ยพีมเข้ามาด้วยพีมใจเย็น
ใครนะ เอ้ยธนบดี